วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาติดตามเลขวิ่งแม่นๆครับ เลขสูตรนี้เป็นเลขวิ่งที่แม่นมาก แล้วก็สามารถที่จะเอาไปจับคู่กับเลขที่เราชอบได้ มาดูสถิติที่ผมทำครับ เอาแบบ สามสิบหก งวด ผิดแค่สองงวด อันนี้ผมจะเอามาย่อๆ วันศุกร์ที่หนึ่งเดือนสิบ ตุลาคมนะครับ ที่ออก หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ล่างออก แปดสาม ผมทำได้เป็นสูตร หนึ่งสองสาม มาดู หนึ่งสองสาม นี่ที่ผมทำเป็นสูตรไว้ แล้วก็หวยจะมาออกวันที่ สิบหก คือวันจันทร์ สิบหก เดือนสิบ ครับ ตุลาคม มันออก สามเจ็ดสอง บนล่างออก สามแปด เห็นไหมครับ เข้าสองเข้าสามครับ สามารถเป็นเลขวิ่งได้ครับ ไม่ขาดทุน ออกทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง แล้วก็มาดูวันนี้ครับวันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอผลครับ วันนี้รอผล ที่รอผลอยู่เนี่ยผมให้เป็นเลขวิ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ใครจะเอาไปจับคู่กับเลขที่ตัวชอบอะไรก็ได้เลยครับ ถ้าใครสนใจก็ติดตามใน TikTok ได้ แล้วก็ช่วยแชร์ แล้วก็ช่วยกดรูปหัวใจด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ช่วยแชร์ช่วยอะไรให้หน่อยนะครับ แชร์ให้กว้างๆนะครับ จะได้มีเงินมีทองใช้ครับ จะได้ร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยครับ เอฟ ซี ทุกท่าน